เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 ลำนะครับลูกค้าเป็นรุ่น GPX Legend 200 นั่นเองนะครับลูกค้านะคันนี้เป็นตัวสุดท้ายของรุ่น 200 เลยนะฮะก่อนที่จะเป็น 250 Twin จะเป็นรุ่นนี้เลย เป็นตัวล้อแม็กสวยๆครับลูกค้านะแต่งจัดทรงสไตล์คาเฟ่มาให้เรียบร้อยนะครับผมชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำเงานะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 200 ซีซีครับลูกค้าเป็นระบบคาบูนะมีกาดใต้เครื่องมาให้เรียบร้อยนะครับผมนะท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมโช้คแต่งมาให้ครับมีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้ครับลูกค้านะ คันนี้ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้าชุดสีฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับลูกค้านะรถอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยเจ้าคันนี้นะฮะลูกค้านะได้ทำการ เปลี่ยนเรือนไมล์เบิกใหม่มาให้ใหม่นะลูกค้านี่เลยนะเลขไมล์ล่าสุดนะฮะอยู่ที่652กิโลครับลูกค้านะฮะ โซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยครับผมคันนี้ทำท้ายตัดท้ายยูมาให้ใส่เบาะแต่งมาให้ตั้งหากนะฮะติดท้ายสั้นคือรถสวยทรงมีมาให้เรียบร้อยครับลูกค้าใครอยากได้คาเฟ่ต้องเข้ามาจัดนะมีมาแค่ลำเดียวนะครับ สตาร์ทง่ายๆเลยครับลูกค้านะท่อนุ่มๆเสียงเพราะๆครับผมท่อไม่ดังนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยครับผมรถพร้อมขับขี่ใช้งานครับลูกค้าหากใครสนใจรถคาเฟ่สไตล์แบบนี้นะฮะรีบมาจัดกันได้เลยเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ